สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ได้เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานนะทุกคน นี่ทุกคน หอมมาก มันหอมแบบเหมือนกลิ่นแบบกุ้งแห้งอะ มาทุกคน แล้วก็ฤดูนี้เป็นกำลังเป็นฤดูที่มะม่วงกำลังออกนะ แล้วคือมันเป็นแบบเข้มข้นมาก โอ้โห อร่อยมาก มะม่วงคือแบบเปรี้ยวกำลังพอดีแล้วก็กินกับน้ำปลาหวานคือ ลงตัวสุดๆอร่อยมาก เนี่ย เป็นน้ำปลาหวานที่จริงใจมาก อืม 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 มะม่วงกรอบมาก อร่อยอ่ะ นะทุกคน อืม มะม่วงก็เปรี้ยวสะใจ เขาเรียกว่าอะไรมะม่วงกระเดือบเหรอมะม่วงที่มันแบบเล็กๆอ่ะ มะม่วงอ่อนมะม่วงอ่อนนะทุกคนนะ อืม อืม อืมนี่เลย อืม อร่อยมาก อืม อันนี้เป็นมะม่วงลูก อันใหญ่ สุดอันเนี้ยลูกเล็กอ่ะ อากาศร้อนมาก อืม ใครที่ไม่อยากทำน้ำปลาหวานเองหรือแบบทำแล้วไม่อร่อยทุกคนแนะนำ ตัวนี้เลยอร่อยมาก น้ำปลาหวานที่แท้ทรู สดชื่น ปลุกมาสิ อายกล่องอยู่แล้ว
มันน่าด
แล้วคือ
ไม่เลยดูดิ
แล้วมะม่วงก็กรอบมากอะทุกคน เมื่อกี้ใส่ฟิลเตอร์นี่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์แล้ว
อือ
ต้องแซ่บขนาดนี้ไหมทุกคน คือจะบอกว่าซื้อไว้ติดบ้านอะ ครั้งละแบบสามสี่กับสามสี่กระปุกอะ คือชอบกินอยู่แล้วน้ำปลาหวานแล้วคือแบบ ได้แบบนี้มาคือแบบ สุด อืม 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 ร้อน อร่อยไหม
อร่อย
โอ้โห